วันนี้นะคะเราก็จะมาแคมป์ที่นี่นะคะก็คือ T&K Camping ที่จังหวัดแพร่ค่ะอยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากทุกคนด้านหน้าเป็นทะเลสาบนะคะแล้วก็แบบทุกอย่างดีอะเลิศ
แคมปิ้ง บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
แล้วพี่กำจะเอาสายนี้มาทำอะไร
ไม่ใช่ถือ นี่คือปลั๊ก
รู้แล้วว่าเป็นปลั๊กแล้วเอามาทำอะไร
เขาเรียกว่าระบบ V2L คือวันนี้เรามาแคมปิ้งใช่ไหมอ่ะ
รู้ด้วยเอา ใช่
เราก็จะมีไฟใช้ตลอดทั้งคืนไงแล้วก็พอเวลาเราเปลี่ยนเป็น camping mode ใช่ไหมรถเราอ่ะก็จะเปรียบเสมือนห้องนอนเล็กๆห้องหนึ่ง
ที่นอน เรื่อง camping mode อะเตยอะรู้อยู่แล้วว่า
ใช่
OMODA C5 EV เนี่ยเขาเป็นโหมด camping mode ได้ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลกับแมลงหรือว่าสัตว์ที่อยู่บนพื้นดินแล้วก็นอนบนรถได้เลยเพราะว่าเขาทำให้มีกระแสลม
ใช่ และ
flow ด้วยและอะไร
ลดมลภาวะ
อ่า
เพราะว่าเรามีไฟฟ้าใช้โดยที่ไม่มีอะไรรบกวนธรรมชาติด้วยแต่เนี่ย
อ่า
ต้องมีไฟบ้าน
จริง
ก็คือ V2L
โอเคโอเค
ไปทำงาน